ราศีพฤษภ ครึ่งปีแรก การงานการเงินมีแนวโน้มต้องปรับตัวในเรื่องของการเงินและการงาน คุณต้องรับมือกับความเปลี่ยนแปลงหรือความไม่แน่นอน โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีและการลงทุน แต่การวางแผนระยะยาวจะทำให้ ตัวคุณผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ ความรัก มีความเรียบง่ายและมั่นคง มีความเข้าใจกันมากขึ้นระหว่างคุณและคู่ครอง คนโสดมีโอกาสพบคนที่น่าสนใจในด้านการทำงานหรือสังคมที่ใกล้ชิด สุขภาพช่วงครึ่งปีแรก มีเกณฑ์ดี แต่ควรระมัดระวังเรื่องความเครียดจากการทำงานหนักและหมั่นดูแลสุขภาพให้พักผ่อนเพียงพอ ครึ่งปีหลัง เหมาะสำหรับการพัฒนาธุรกิจหรือการขยายงาน ตัวคุณจะได้รับโอกาสในการ ทำงานด้านการสร้างสรรค์ หรือร่วมกับผู้อื่นที่มีความเชี่ยวชาญ ระมัดระวังการตัดสินใจในเรื่องการเงิน ควรตรวจสอบให้รอบคอบก่อนลงทุน ความรัก ครึ่งปีหลังมีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางที่มั่นคงขึ้น คนมีคู่ควรใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น คนโสดก็จะมีเจอคนที่มีแนวคิดและเป้าหมายใกล้เคียงกัน สุขภาพครึ่งปีหลังจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับระบบย่อย อาการอ่อนเพลีย การออกกำลังกาย การกินอาหารจะช่วยให้สุขภาพดียิ่งขึ้น